สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับ Pop of Patriot นะครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ มี MV ใหม่ เพลงใหม่ออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ มีทั้ง Comeback มีทั้ง Debut นะ แต่ว่าพอดีว่าเราไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะมาอัปเดตเพลงกันนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ทำ reaction ให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีเวลาแล้วนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะมานั่งเคลียร์มาอัปเดตสิ่งที่เราพลาดไปอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมี 3 เพลงด้วยกันที่เราจะมาดูกัน ก็จะเป็น 2 เดบิวต์นะฮะ แล้วก็ 1 comeback นั่นเองนะฮะ ไม่รู้ว่ายังรอกันอยู่หรือเปล่า แต่เพราะว่าเราอยากดูเองอยากฟังเองนั่นแหละ เราก็เลยจะมาดูกันนะฮะ อุตส่าห์แบบว่าอดใจไม่ฟังเพลงมาก่อน รอที่จะมาดู MV มานั่ง reaction พร้อมๆกับทุกคนทีเดียวไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์กัน 3 เพลงในวันนี้ละกันนะฮะ ก็จะมีอันแรกเนี่ย ก็จะเป็น comeback ของน้องๆ Drippin นะฮะ เดบิวต์น้องๆ MIRAE หรือว่า MIRAE โซยอนนะ ที่มีน้องดงเพียวอยู่ในวงนี้ด้วย แล้วก็ อันที่ 3 เนี่ย เป็นอันที่หลายๆ คนคือ hype มากช่วงนี้ เห็นบนไทม์ไลน์ Twitter ตลอดเวลาเลยนะฮะ นั่นก็คือ Purple Kiss นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกับ Comeback กันก่อนแล้วกันเนาะ มาดูน้องๆ Drippin เป็นอีกวงหนึ่งที่คราวที่แล้วเพลงติดหูมากๆ Nostalgia ยังติดหูจนถึงตอนนี้ แล้วเราก็คิดว่าเพลงนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกติดหูได้ไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับ Drippin ครับ Young Blood 3 2 1 โอ้น้องดงยุน ทำพาร์ทไทม์เหรอ ดงยุน cute มากเลยอ่ะ เฮ้ยภาพเหมือนแบบอยู่ในซีรีส์เลยโอ้ย ภาพสวยนะเนี่ย เออเขาทำภาพ ถ่ายภาพดีมาก แสงเสริงอะไรโคตรดีอะ production ภาพสวยมากอะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง ชาชา โหดูชาชาช็อตนี้ดิ ดูความ visual ดิ คือดงยุนหลุดเข้ามาในอีกมิติหนึ่งเหรอ โอ้ อ๋อดงยุน เฮ้ยเพลงเพราะอ่ะ โอ้ยเสียงชอบแน่เลยอ่ะ ฉากมีหลายสไตล์มากเลยเนาะ เดี๋ยวนะ นี่คือฮยอบเหรอ ทำไมหล่อขึ้นขนาดนี้ฮยอบ โหดูดีขึ้นเยอะมาก ความ visual ของชาชานี่คือแบบ เฮ้ยเพลงสนุก เฮ้ยชอบ beat มากเลย We got this young blood มา แป๊บนึงนะ คือน้องดงยุนคือแบบมีความหน้าเด็กดูแบบเป็นเด็กน้อยมากๆเลยแต่พอแรปเท่านั้นแหละคือคนละเรื่องเลยจ้ะ Alex เฮ้ยชอบท่านี้ ภาพสวยจริง MV นี้ ยุนซองก็โคตร visual อะ เฮ้ยชอบท่อนฮุกเพลงนี้มาก ท่าเต้นด้วย ฉากมีหลายสไตล์จริงๆอะมีทั้งแบบ ฉากโคตรหลายแนวอะ มีทั้ง street มีทั้งแบบไอเนี้ย ในมิติเนี้ยที่เขาเรียกไงอะ โหหน้า Cha Junho แล้วเพลงแบบติดหูมาก ชอบเสียงโคตรดี เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าชาชาเสียงหลบดีมากอะ เฮ้ยท่อนนี้เหมือนอะไรอะ เพลงสั้นจัง เพลงกี่นาทีอะก็ไม่สั้นนี่ทำไมรู้สึกสั้นเอ้ยมีต่อมีต่อมีต่อ กลับไปที่คอมบินี่เหรอ เกิดอะไรขึ้นอะงงตกลงได้ออกมาจากมิตินั้นปะเหมือนออกมาแล้วก็จะต้องกลับเข้าไปอีกเหรอหรือยังไงเฮ้ยเพลงดีมากเพลงแบบโคตรติดหูเพลงสนุกแล้วตัวเพลงอะนอกจากมันสนุกแล้วอะมันยังมีความเท่ด้วยมันผสมกันเหมือนตัว MV เลยใน MV มันก็จะมีแบบด้านสดใสด้านเท่ๆใช่ปะ vibe ของเพลงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันอะเออชอบชอบชอบแล้วน้องดงยุนน่ารักมากแล้วชาชาคือ visual ไปไหนวะตอน close up คือหน้าโคตรดีฮยอบนี่เสียงดีไม่มีเปลี่ยนนะฮะชอบเสียงฮยอบมากดีทุกคนทุก part ของเพลงเลยอะชอบชอบชอบแต่ไม่ค่อยได้เห็นบินซอปะรู้สึกว่าเห็นบินซอน้อยมากเลยอเล็กซ์ก็ได้ท่อนน้อยค่อนข้างน้อยปะแต่แบบชอบท่อนฮุกมากเพลงนี้ท่อนฮุกคือโคตรดีเอาไปกินมาเดี๋ยวเรามาดูเพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเพลงต่อไปเนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากการเดบิวต์ของน้องดงเพียวของเรานะฮะกับวงที่ชื่อว่า MIRAE หรือว่า MIRAE โซนยอนั่นเองนะจ๊ะก็เพลงชื่ออะไรนะเพลงชื่อ KILLA ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเดบิวต์ครั้งนี้จะปังแค่ไหนสำหรับน้องๆ MIRAE นะจ๊ะไป3 2 1ต้องขอออกตัวก่อนนะว่าเรายังจำชื่อใครไม่ได้เลยนอกจากดงเพียว เออมีความแบบ futuristic โว้ โหเดี๋ยวเดี๋ยว ดู makeup เป็นหุ่นยนต์เลยอะ futuristic มากอะ มีความ Star Wars โอ้มีความ Matrix เฮ้ยเริ่มมาก็ beat มันอย่างนี้เลยเหรอ KILLA เฮ้ย MV ลงทุนมาก เฮ้ยชอบเสียงจังเลยคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ดงเพียว เฮ้ยเพลงดีนะเนี่ยดงแดมุน เฮ้ยเสียงใครอ่ะ เฮ้ยเพลงมันอ่ะ ชอบธีมด้วยอ่ะธีมแบบ อวกาศอะไรเงี้ย เฮ้ยภาพดีมากโคตรลงทุนนะ MV Oh my god ไม่น่าเชื่อ ว้าวดูกราฟิกดี โว้ เฮ้ยเสียงชอบเสียงแบบเมื่อกี้มากเลยอะ โว้ ลูกโตแล้วว่า คือเป็นหุ่นยนต์กันเหรอ เพลงดีมาก โอ้ my god ทำไมดงเพียวดูโตขนาดเนี้ย เฮ้ยชอบแบบ ตัวทำนองด้านหลังอะ โอ้ โอ้ dance break โคตรดี beat ตอน dance break โคตรมัน โอ้โหเสียงสูงนี่คือใครร้องอ่ะเสียงดีมาก โอ้ เอ้ยชอบตรงนี้ เฮ้ยชอบ เฮ้ยชอบ transition เมื่อกี้มาก มีความแบบคอมพิวเตอร์มีความแบบ เฮ้ยชอบจังเหมือนอยู่ในอวกาศเหมือนแบบ อยู่ในพิพิธภัณฑ์อวกาศอ่ะ เนี่ยชอบทำนองแบบเสียงคอมพิวเตอร์แบบเนี้ย เฮ้ยเพลงเจ๋งมากเลยอ่ะ เฮ้ย dynamic เพลงดีมาก ว้าว โห เฮ้ย MV โคตรดีอ่ะ เป็นเดบิวต์ที่สุดยอดมากอ่ะ เอ้ยชอบเสียงตอนจบเมื่อกี้จัง เพลงโคตรดีเฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าแบบจะแบบดีขนาดนี้ เพลงดีมาก MIRAE นี่คือเดบิวต์นี่คือเดบิวต์ว่าทุกคน เพลงโคตรดีแล้วมัน dynamic มันแบบรายละเอียดของตัวดนตรีคือเยอะมากเลย ถ้าเกิดลองเจาะฟังดีๆ มันมีหลาย part หลายส่วนหลายเครื่องทุกอย่างผสมอยู่แบบ underlining อยู่ในตัวเพลงอะเฮ้ย mix เพลงดีมาก แล้วคือธีมของ MV มันเข้ากับเพลงมากๆ แล้วแบบทุกอย่างมันผสมผสานกันแบบมันมีความ futuristic แล้วมันดูดีอะคืออย่างถ้าเกิดนึกถึงธีม futuristic เนี้ยบางทีมัน It can be a hit or it can be a miss มันอาจจะออก corny มันอาจจะแบบดูเยอะเกินไป แต่นี้เรารู้สึกว่ามันดูดี มันเป็น futuristic ที่ดูมีความ artistic ผสมในหลาย ๆ ส่วนทั้งตัวเพลง ทั้งตัว costume ทั้ง MV กราฟิกต่าง ๆ อะไรเงี้ย มันกำลังดีอะประทับใจมากอะคือดีกว่าที่คาดเอาไว้เยอะมาก ๆอะทุกคน แล้วคือดงโพคือโตมาก หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปศึกษาเรื่องของชื่อ member และอะไรต่างๆ เกี่ยวกับวงนี้ให้มากขึ้นนะฮะ รับรองว่าครั้งหน้าที่เรามาเจอกัน ถ้าเกิดเราจะมา react กับ MIRAE เนี่ย เราจะต้องจำชื่อทุกคนได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวขอเวลาไปศึกษาไปจำก่อนนะ แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายกันแล้วนะฮะ Purple Kiss ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีออกเพลงมาก่อนแล้วเหมือนเป็น pre debut อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็ได้ฟัง We Don't Talk Anymore ไม่ใช่ชื่อเพลงเลยนะ We Can We Talk Again ใช่ <laughs> Can We Talk Again นะฮะ อันนั้นเราได้ฟังแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆ มันมี sound ของความเป็นเพลงสากลด้วยอะแล้วมันมีความ mellow มันเป็นสไตล์ที่ให้ member ได้โชว์ skill การใช้เสียง โชว์ skill vocal ของ member ได้แบบดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาดูเพลง Ponzona กัน ซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเขา คือยังไม่ได้ฟังเพลงนี้เลยนะ แต่ว่าในไทม์ไลน์ใน Twitter ของเราคือเจอ Purple Kiss บ่อยมาก โดยเฉพาะน้องสวอนอะคือตอนแรกเรารู้จักแค่นาโกอึนใช่ไหมเพราะว่าเราดู Produce 48 เราก็จำนาโกอึนได้ แล้วเราก็ชอบนาโกอึนมากก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ตอน Produce และชอบเสียงนาโกอึนมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้เห็นน้องสวอนอยู่ในไทม์ไลน์แทบทุกวัน แล้วเราก็เข้าไปฟังตอนที่น้องเขาได้ร้องแบบว่าเพลงอะไรอะเพลงฝรั่งอะจำไม่ได้แล้วว่าเป็นเพลงอะไร แต่แบบเสียงดีมาก เป็นคนที่เนื้อเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะฮะ แล้วก็ด้วยลุคเขาอะโดดเด่นมากๆเลยอะเรารู้สึกว่าน้องสวอนจะต้องเป็น main เราในวงนี้แน่ๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็ member คนอื่นๆในวงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างกับ Ponzona ครับ มาฮะ 3 2 1
Purple on the top.
คนนี้หน้าเก๋มากโอ้ยหน้าคนสวยขึ้นเยอะมากโอเคสวอน คนนี้หน้าเก๋มากอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ น้องผมสั้นอ่ะ
Bloody tongue 나 마침내 나의 자리에 앉은 거지.
ขออีกรอบ คือเสียงคือโคตรเป็นเอกลักษณ์
Oh, bloody tongue
เนื้อเสียงมีความคล้ายๆมินนี่ปะ
앉은 거지. 오랫동안 날 기다려온 널 Don't you know?
โหสวยจัง นาโกอึนนาโกอึนสวยมาก โอ้ my god
들어가 만들어가 나의 턱이 들어가
ว้าวโหยรักเสียงน้องสวอนมากเลยอ่ะ
수 없는 진실.
โว้ เฮ้ยเพลงติดหูอยู่นะแบบ เป็นสไตล์ที่แบบน่าจะติดหูอ่ะ โอ้ยชอบเสียงอ่ะชอบเสียงสวอนอ่ะ คนเมื่อกี้น่าคุ้นมากเลยอ่ะ
은은하게 퍼져 네가 느끼게 강렬하게 나의 말에 꽂히게
เฮ้ย ชอบ dynamic เพลงอ่ะ
너의 모든 걸 내게 던져봐.
คนนี้น่าคุ้นมากอ่ะ เฮ้ยเพลงโคตรดีอ่ะ โหชอบตอนท่อนก่อนฮุกเมื่อกี้ ชอบ attitude นาโกอึนเมื่อกี้ โหยฟังเสียงน้องสุวรรณทีไรก็ขนลุก
빛나는 곳을 찾아 헤매는 계속 걸어가 헷갈리게 해 밴 향기 아직 아무것도 모르는 게 story.
ภาพสวยมาก
들어가 알 수 없는 곳으로 Baby kiss
นี่คือเดบิวต์ว่ะทุกคน My God ดีมาก แมงมุม โอ้โห dance break มีความหลอนนิดนึงว่ะ ข้างหลังคืออะไรเมดูซ่าเหรอ เฮ้ยชอบท่าเมื่อกี้ นาโกอึนทำไมสวยขนาดนี้ เพลงติดหูมากทุกคน โอ้ยสวยอ่ะ ตากลมมากสุวรรณ เหมือนอยู่ในเขาหรือแบบเป็นแม่มดอะไรอย่างเงี้ยหรอ โหนาโกอึน ความ visual ของนาโกอึน My God เพลงดีมากเลยอ่ะ เป็นอีกหนึ่ง เดบิวต์ที่เพลงโคตรดี คือความ RBW อะทุกคน ความ RBW คือแบบเรื่องหนึ่งคือเรื่องเพลง คุณภาพของเพลงคือโคตรดี อีกเรื่องหนึ่งคือคุณภาพของ member คือ ทุกคนไม่จำเป็นต้อง conventionally beautiful อะทุกคนมีสไตล์มีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วเขาทำให้ออกมาโดดเด่นได้ ไม่ว่าจะเป็นมามามูวันนัสหรือว่าจะเป็น Purple Kiss Member มีความโดดเด่นมาก จุดเด่นของค่ายนี้คือความสามารถจริงๆอะความ talented ของพวกเขาทำให้เราอยากดูอยาก consume ผลงานทุกวงเลยนะ แล้วเพลงโคตรดีถึงมันจะมี beat ที่หนักกว่า Can We Talk Again แต่มันก็ยังเป็นเพลงที่ทำให้เราได้ consume เนื้อเสียงได้เห็นน้องๆ แสดงความสามารถทางด้านการใช้เสียงออกมาแบบเต็มที่มากๆอะ beat ไม่ได้หนัก beat ไม่ได้ตุบตับอะไรมากแต่มันน่าสนใจมากเลยทุกคน แล้วมันเป็นเพลงที่ค่อนข้างติดหูเลยนะ โดยเฉพาะคำแรกอะใช่คำแรกปะที่แบบ purple on the top เป็นเอกลักษณ์มาก Purple Kiss ดีมากเลยอะนี่จะโดนตกจะมีวงเพิ่มมาอีกแล้วใช่ไหม จะต้องซื้อเสียตังค์ซื้ออัลบั้มเพิ่มมาอีกแล้วใช่ไหม แล้วก็คือชอบเสียงน้องสุวรรณหรือน้องสวอนมากๆ ดีมากเลยจ้าแล้วนาโกอึนก็คือสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับน้องๆ คนอื่นๆ ในวงอีกนะฮะ อย่างน้องผมสั้นอะชื่ออะไรอะคือโดดเด่นมาก เป็นเอกลักษณ์โคตรๆ อยากจะบอกว่าวันนี้ 3 เพลงที่ได้ฟังไปคือโคตรดีทำไมเราไม่ดูไม่ได้ฟังตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วทำไมต้องมายุ่งเอาอาทิตย์ที่แล้วด้วยไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้าง ชอบวงไหนชอบเพลงไหนใน 3 เพลงนี้ก็มาคุยมาขายมาอะไรก็ตามในคอมเมนต์กันได้นะฮะ แล้วก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งที่มาช้าไปนิดนึงนะฮะ มาช้าไปอาทิตย์หนึ่งทั้ง 3 เพลง แต่ว่าทั้ง 3 เพลงเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าการรอคอยมากๆ ดีทั้ง 3 เพลงเลย คิดเหมือนกันไหม ก็อย่าลืมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะฮะ ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ วันนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วถ้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย